ท่านนักลงทุนนะคะวันนี้ก็จะเป็น report ของหุ้น AMATA นะคะ หลักๆวันนี้จะอัปเดตเรื่องของ ยอดขายที่ดินนะคะ ไตรมาสนี้เนี่ย เขาทำยอดขายที่ดินได้ดีมากนะคะก็คือประมาณ957ไร่ นะคะ มาจากส่วนใหญ่จะมาจากเมืองไทยนะคะ867ไร่แล้วก็ที่เหลือ90ไร่จะมาจากเวียดนาม นะคะ ขอโทษนะคะอันนี้ไม่ใช่ Land Transfer นะคะเป็นยอดขายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย9เดือนที่ผ่านมานะคะก็ทำให้เขาขายที่ดินไปแล้ว 2,098 ไร่นะคะซึ่งก็จะสูงกว่าประมาณการของเรานะคะที่ทำไว้ใกล้ๆปีที่แล้วคือ 1,863 ไร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องมีการมาทบทวน forecast ของเราเรื่องของ Land Sales ปีนี้กันนะคะแล้วก็ทางบริษัทเองเนี่ยก็มีการปรับLand Sale Target นะคะขึ้นเป็น 2,500 ไร่สำหรับปีนี้นะคะแล้วก็ปีหน้าก็ 2,500 ไร่ด้วยนะคะนั่นแสดงว่า บริษัทยังมองว่าโมเมนตัมของลูกค้าเนี่ยยังค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ารายใหญ่นะคะที่เป็นHyperscale Data Center ด้วยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นทางด้าน Land Sale ไตรมาสนี้ก็ค่อนข้าง positive มากนะคะ ส่วนทางด้าน Earning Preview นะคะไตรมาสนี้เนี่ยเราก็มองว่า กำไรเนี่ยน่าจะ ใกล้เคียงกับที่เราเคยทำไว้คือ816ล้านบาทนะคะที่เป็น Core Profit ที่เราทำไว้ก่อนหน้านะคะแต่ว่ามีการเปลี่ยนไส้ในนิดนึงนะคะไส้ในเนี่ยเราจะมีการปรับ รายได้จากนิคมขึ้นนะคะเดิมเรามองว่ายอดโอนเขาเนี่ย350ไร่แต่ว่า ออกมาแล้วน่าจะเป็น452ไร่นะคะส่วนที่แตกต่างก็คือจะมาจากเวียดนาม90ไร่แล้วก็มาจาก Joint Venture Thai Chinese อีก11ไร่นะคะ แต่ว่าเรามีการปรับ contribution จากโรงไฟฟ้าลงนะคะ guidance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ404ล้านบาทนะคะก็จะต่ำกว่าที่เราเคยทำไว้490นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยจะ offset กันนะคะนิคมขึ้นโรงไฟฟ้าลงเพราะฉะนั้นเนี่ย core profit ก็จะอยู่ที่816ล้านบาท นะคะตามที่เราทำประมาณการเอาไว้ค่ะ
ครับผม
ส่วน outlook ไตรมาส 4นะคะเราก็ยังมอง positive เหมือนเดิมว่ายอดโอนน่าจะดีขึ้นเพราะว่าปกติเนี่ย มันเป็น seasonal ว่าไตรมาส 4จะโอนเยอะกว่าไตรมาสอื่นแล้วก็ ไตรมาสนี้เนี่ยก็คือพิเศษนิดนึงคือมี backlog เยอะมากอันนี้เป็น record high ตั้งแต่เปิดบริษัทมาเลยนะคะเกือบ 20,000 ล้าน
ครับ
มี 1,800 ล้านเนี่ยมาจากเวียดนามที่เหลือมาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้า ผ่อนครบนะคะก็จะสามารถโอนได้ทันทีค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าสำหรับตัว
ครับผม
AMATA เนี่ยก็เป็นตัวที่มี outlook ค่อนข้างดีนะคะเราก็ยัง maintain buy แล้วก็ target price เรา29 บาทค่ะ
ครับก็ชัดเจนนะครับสำหรับมุมมองที่พี่เข่งให้กับพวกเราทุกคนนะครับทั้งกำไรไตรมาส3จริงก็ดีนะในแง่ของนิคมก็ถือว่า offset เรื่องของไฟฟ้าได้นะครับ upside เพิ่มเติมด้วยนะครับอีกด้านหนึ่ง backlog ก็เข้ามานะครับ ผมเรียนสอบถามพี่เข่งแทนนักลงทุนอย่างนี้ครับว่าจริง backlog ที่เข้ามาเนี่ยอย่าง วาเนี่ยเวลาที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นพวกธุรกิจ S curve ใหม่ๆฟังแล้วตื่นเต้นอย่าง Data Center เนี่ยอย่าง AMATA เนี่ยพี่เข่งพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเอ๊ะลูกค้าหลักๆส่วนใหญ่เขาเก่งด้านไหนมีความโดดเด่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ของ AMATA ก็ยังจะเป็นAuto แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ส่วนใหญ่ก็โครงสร้างจะคล้ายๆกับ
ครับผม
WHA เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าเขายังไม่มี Data Center เข้ามาเท่านั้นเอง
ครับจริงก็
แต่ว่ามีอยู่ใน pipeline นะคะ
ถ้า ครับจริงๆถ้าฟังจากพี่เข่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ไปกับ wave อุตสาหกรรมได้เช่นเดียวกันนะครับหลายท่านพูดถึงนิคมก็จะไปโฟกัส
ค่ะ
WHA ค่อนข้างเยอะนะจริงๆ AMATA เนี่ยเชิง tactical ก็คิดว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้เหมือนกันนะครับถ้าหลายท่านตาม paper ของ KSS เรานะครับจริงๆพี่เข่งมีหินมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าเห็นสัญญาณบวกในขาของ AMATA นะครับก็ตั้งแต่ช่วงนั้นมาก็หุ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ก็มาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณไอเดียดีๆจากพี่เข่งเช่นเคยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เข่งมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ